ไปดูปฏิบัติการทลายบ่อนไก่ชนที่ชัยภูมิค่ะ บอกว่างานนี้นี่สุดจริง ๆ เลยนะคะ แต่แบบ มีแบบมุมเสียฟอร์มนิดนึงของเจ้าหน้าที่อะค่ะจังหวะที่กำลังไล่จับนะนักพนันนะสะดุดขาตัวเองล้มอะค่ะ
อืม อืม
แต่สุดท้ายก็สามารถฮึดขึ้นมาแล้วก็ลุกต่อได้นะคะ ไปดูคลิปกันค่ะ
ไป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 ลง ไปไหนไปไหน ไม่หยุดเย้ หยุดหยุด
คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูทันไหมคะ คือไม่มั่นใจว่าเป็นพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ คือถ้าไม่สะดุดขาตัวเองก็น่าจะสะดุดขอนไม้อะไรสักอย่างนึงอะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย กลิ้งกุลุกกุลุกเลยนะคะ
หรือมันเป็นเนินเป็นหลุมเป็นอะไรอยู่เปล่าไม่รู้เนาะ
เอออย่าไปใส่ความเจ้าหน้าที่เขา <laughs> อะ
เออ
แต่เอาเถอะว่าทำหน้าที่กันอย่างสุดกำลังจริง ๆนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ไปจับนักพนันได้ต่อค่ะ โอ้เพราะว่าสมาธิตอนนี้เนี่ยอยู่ที่การวิ่งไล่จับนักพนันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือหนีกระเจิงเหมือนผึ้งแตกรังกันไป จุดที่เข้าไปทลายอยู่ท้ายหมู่บ้านใหม่พัฒนาค่ะ อยู่ที่ตำบลชีลองอยู่ที่เมืองชัยภูมินะคะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่โล่งสามารถที่จะวิ่งออกได้ทุกทางเลยอะ ปฏิบัติการนี้ก็เลยต้องใช้กำลังตำรวจและฝ่ายปกครองกว่า ห้าสิบ นายในการบุกทลายค่ะ คาดว่าจุดนั้นน่ะน่าจะมีนักพนันไม่ต่ำกว่าร้อยคน เพราะดูจากรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ่อนเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า หกสิบ คันนะคะตามจับตัวมาได้ ยี่สิบแปด คน ยึดไก่ชนได้ ห้า ตัว แล้วก็อุปกรณ์สังเวียนตีไก่อีกหลายรายการ นั่นหมายถึงว่าที่หนีไปได้นี่ก็ร่วมๆ เจ็ดสิบ คนน่ะนะคะ เหตุนี้นะคะที่ได้มาเนี่ยคือจากที่เราแกะเสียงของเจ้าหน้าที่มีบางช่วงนะคะที่บอกว่าให้ปล่อยไปเพราะตามไม่ทันนะเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเต็มเครื่องแบบทั้งชุดลายพรางรองเท้าคอมแบทอะ ถ้าวิ่งแค่สี่คูณร้อยก็พอจะเห็นเส้นชัยแต่ว่างานนี้คือวิ่งมาราธอนไงคะอย่างที่บอกอย่างที่บอกบ่อนนี้มันเป็นแบบลานกว้างๆโล่งๆเขาก็วิ่งกันไปทุกทิศทุกทางอะนะคะ
อ๋อ
เราเนี่ยสวมคอมแบทอีกฝ่ายเขาวิ่งเท้าเปล่าไง แล้วคนในพื้นที่ด้วยเขาก็รู้เส้นทางลัดเลาะหลบหนีดีกว่าเจ้าหน้าที่นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูทั้ง ยี่สิบแปด คนนะ เดินแถวเรียงนะเรียงหนึ่งเรียงสอง ก็นี่ค่ะ
นำตัวส่ง
สภ.ชัยภูมิ
<chuckles>
<laughs> ไปสอบปากคำนี่
อ๋อนี่ของกลางเหรอฮะ
ของกลางค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ายึดไก่ชนมาได้ห้าตัวนะคะและอุปกรณ์ต่างๆสุ่มไก่อะไรก็มาด้วยค่ะ
ครับ
ก็หลังจากสอบปากคำก็ทราบว่าแต่ละรอบของการเปิดชนไก่เนี่ยวางวงพนันต่ำสุด หนึ่งหมื่น บาท
เนอะ
สูงสุด สองหมื่น บาทแต่ละวันเปิดชนไก่ไม่ต่ำกว่า สิบ รอบเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับนักพนันที่หลบหนีไปได้ไม่ต้องรอให้ตำรวจไปตามเพราะว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์กว่า หกสิบ คันนั้นถูกยึดไว้หมดแล้ว
โอ้
ถ้าจะมาเอารถคืนก็มาแสดงตัวซะดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ